มาครับพอดีเจอเจ้าถิ่นครับผม <laughs> มาเป็นแก่งเลยเป็นประจานนี่ครับผมโอ้ ยังเบสิกอยู่ได้นี่ครับนี่เอาคำใหญ่ไอ้บ้างกันนะ <laughs> กูได้กินโหด
นั่นน่ะ เรื่องอะไร
ใช่ครับ
ตาดู
เอาเลยครับจัดเลย กินเส้นเล็กกันตัวนี้ส่วนมากก็มีเหลืองครับผม
เปล่าครับ
หน้าทงเปล่า
น้องกรุงครับ
บ้าน น้องกรุงเปล่าโอเคครับ
นะครับ
แซ่บป่ะครับร้านนี้
แสบแสบแสบ
สุดยอดนะครับเนาะ
แน่น
จานจักบาทนี่ครับมากินกันแต่ละเที่ยนี้
บาทครับ
50
ครับ
รับรองอิ่มจนจุกนะครับเนาะ บุฟเฟ่ครับหากินยากเลยครับผมทุกมื้อนี้ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลีครับผมแทนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกโคตรโหดได้เลย
เฮ้ยครับ
สองคนบ่โอ
ผมเบิ่งจนหอ้ดตี 3เหมือนกันว่า
ขอบคุณหลายๆครับผม <laughs> เอากันนะเอาคำแซ่บๆให้เบิ่งกันนะท่านโอ้กินเผ็ดกว่าหมู่พร้อมเด้นี่ครับนี่ สุดยอดเลยอันนี้อนุบาลไปเลย อันนี้ขึ้นมากหน่อยอยู่นี่ อันนั้นว่าน้ำซุปก็ซื้อ <laughs> นี่ น้องซื้อยังครับนี่
ซีกิมครับ
คิม
นะครับ
สุดยอดครับผม อันนี้เด้ครับนี่ผู้สาวบ่นี่ <laughs> น้ำท่วมร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม แล้วผมสาวๆสิต้มปลาสู่กินครับมื้อนี้ อันนี้คนสิต้มคือน้องมิวทักทายนะครับ นี่อันนี้น้องเนยเจอกันแล้วครับกับลาบเป็ดรอบเมื่อก่อนนี่หนาเบิ่งนะครับ ยังสวยเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นยังครับเนี่ย
เอาบ่ได้เอาไปเลย
หัวปลาครับโอ้โหปลาคอครับผม
ต้มปลา ต้มปลานะคะต้มปลา
ปลาคอผมบอกเลยครับที่สุดของอีสานครับต้มส้มนี่ รับรองว้าว รอเบิ่งฝีมือสิแซ่บขนาดไหนผม ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว มิตรภาพที่ดีครับผม ใส่ลงไปแล้ว มีอย่างนะครับแนะนำหน่อย
มีบักเขือเทศมีอัน บักขาม ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดจ้า
ใส่อันปรุงรสจักอย่างหรอบอก
น้ำพริกผงจ้า
นะปรุงให้เบิ่งนะครับโอ้ยต้มปลาคอไหม
ทุกคนเหรอต้มปลา
น้ำปลาลงไปก่อน
เอามะนาว บอ
สูตรคือแม่เลยครับแม่มักต้มปลาใส่น้ำปลาด้วยครับผมแซ่บอีกแบบครับบางคนใส่แต่เกลือครับผมแต่ผมบอกเลยใส่น้ำปลาแห้งแซ่บครับ
มะนาวเหรอ
นี่ทีเด็ด
ไม่มะนาว เอาอะไรอย่างเงี้ย
คือรสครับผม มีคนทำด้วยครับผม อยู่นี่สะอาดครับผมแล้วก็วัตถุดิบดีครับผมบอกเลย
ไอ้เนี่ยบอกแม่มันอันหัว
มะเขือเทศนี่มันสิสมบ่ครับมะเขือเทศนี่
ฮะ อยู่ไหน
ใส่เป็นหน่วยสิเปื่อยที่เราบ่
นี่ค่ะ เปื่อยจ้ะเปื่อย
อ๋อเปื่อยที่เราเนาะ
แซ่บ
ชูรสน้ำปลาแค่นี้ก่อนบ่ครับ
จ้ะใช้รสดีนะจ้ะ
อ๋อตามสูตรน้องเลย มันเสียเราลังดูแลครับผมสุดยอด ครับปลาบืนมาโว้ปลาเก๋งมันตะปนอยู่เลยสุดยอดเลยไปปล่อยซะ มันที่บืนหนีเนี่ย เออ นี่ครับขันเวลาตอนต้มปลาร้องเพลงไปด้วยครับ มีเทคหน่อยๆด้วยปิดไฟแห่งเท่ด้วยครับอยู่นี่ โอ้โหใบมะขามอ่อนด้วยที่นี่
ที่ได้เห็นความ คนรักเราเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องกลัวกัน เพราะว่าใจฉันว่ามันไม่รู้ คงมันไม่ จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าที่ทำทุกอย่างมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกัน ไปหาคน
เนื้อ
เก่า
ขาอ่อนพร้อม สุดยอดครับผม
เอารีบมาทานหน่อย
ว้าวครับผมนี่ครับ โมเมนต์ปากน้ำนะครับผมอันนี้มันเป็นแบบ
ดังมันเลยอ่ะ
ดังงัวครับผมโอ้สุดยอดเลยมันเฮ็ดแจ่วเพื่อน
แก้วเนี่ยเฮ็ดเมื่อกี้เด้
โอ้โห นี่ครับเฮ็ดจุแจ่วเลยครับผม
มันมีแก้วดีเนาะมันมีดีเลย
อันสิกัดแบบเอาไปผัดกะเพราได้ครับนี่เฮ็ดต้มแซ่บก็ได้ครับคือว่า
นี่นะต้มแซ่บ
แมนแซ่บเลยล่ะแกงใส่ผักขี้เหล็กก็ได้ผมบอกเลย แต่บอกเลยเห็นเมนูกับแกมนี่ ต้มหอมๆแล้วก็หั่นจิ้มแจ่วเลยเดี๋ยวรอเบิ่งครับ สุดยอดเมนูนี้ โหดกว่าเมนูแรกอีก เยี่ยมมากเลยครับผม
ไม่เค็มโดดชูกลิ่นหอมเครื่องเทศ เจอฟ้า
เดี๋ยวพาเบิ่งผู้สาวทางนี้ก่อน
ก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
ใน มาครับว่าเบิ่งตอนหั่นครับโอ้โห มีเนื้อพร้อมตัวนี้โอ้โห สุดครับผม
ยำฟึดๆเลยอยู่นี่
มากอีหลีครับเมนูสิแต่ต้องเฮ็ดแจ่วบ้านๆเนาะครับผมบอกเลยครับสุดยอด
ขอหอมแก้มสองสองเล่นสองที่พอได้อยู่บ่สั่งได้
โอ้โหชิ้นใหญ่มาก
ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยานเรื่องอื่นเด้อสาว
มาที่ลองเทสเบิ่งแบบยังบ่จิ้มน้ำจิ้มเบิ่งครับผม ลองเบิ้งครับผมครับยังไม่จิ้ม
เจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้น
ดังงัวครับ
พูดเราก็เป็น
แต่ไม่เคยกินแบบ ต้มจีนน้ำมันเขาหน่อยอีสานจริงๆครับผมสุดยอดเลย แซ่บมาก เยี่ยมเลย น้ำจิ้มเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่เข้ากันเลยล่ะจุ๊บเปรี้ยว
เนื้อปลาดิ
จำแก้วเป็นแก้วต้มปลาก็ได้ครับ
ใจเศร้าอายสู้บ่ถอยใจลอยใจสองคนแก่
โยนลงเลย ขึ้นมาหลายตัวแล้ว
ปลาเบิร์นครับผมมีฮอดปลาเค็งตัวนี้เพื่อน
แม่น
ยอด ปลาเค็งนะครับแซ่บที่สุดแล้วของอีสานเนาะครับแต่ผม อยากปล่อยปลาอยู่สาผมไหมนี่ผมจะเรียกปล่อยปลานิ่นกับปลาเข็งแค่นี้ครับบอกเลย แต่ปลาดุกก็ใหญ่เร็วหรอกครับแต่ว่ามัน
ปลาดุกสู้ปลาเค็งบ่ได้หรอก
แมน ความแซ่บมันสุดยอดกว่ากัน แต่ปลาดุกก็ใหญ่เร็วอีหลีแต่เบิดเร็ว
แม่นอยู่ <laughs> เปลืองเหงื่อ
โอ้ซิมให้เบิ่งหน่อยก่อน ครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไง จบเลยเนาะสุดยอดเลยครับผม
นุ่ม
แซ่บมากเดี๋ยวเราไปจิ้มแจ่วกันครับอาทิตย์นี้ สุดยอดมาครับตอนนี้เมนูตอนนี้ครับต้มปลาคอโอ้ย มาแล้วทีเด็ดของครับอาทิตย์นี้ แต่ก็มีลาบป่าผมนี่ครับปลาอย่างนี้ครับ ปลาตองโอ้
ปลาตอง
มีแบบดิบพร้อมมีลาบเหนียวโอ้ยข้าวเหนียวมันห่อนมาจับเนาะครับวันนี้ นัมเบอร์วันใครมากินซุปกันนี่นะครับ เฮ้ยยังบิดมา อยู่นี่ธรรมชาติด้วยครับผม นี่แมงมุกอือ เอาพี่จอย
อะไรอีกล่ะ
ครับขอบคุณแม่ค่ะโม่ครับผม
สีสวย สีสวยอ่ะ
มาครับเก็บ
เขาบอกกินได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับต้องสุกนิดหน่อยกินดิบมาได้คนจอบ โหมีการเอาพริกลงอีกรอบบกหนาครับผม ต้มปลาคอ ขาอ่อนพร้อมสุดยอดเลยใบมะขามอ่อนครับผม
อ๋อไม่ไปหานางก็เยอะอย่างเงี้ย โอ้แล้ว
หมักหนาทองครับขอหนาทองก่อนเลย
รับไงล่ะ รับยังไงล่ะ หืมรับยังไงอ่ะ อ่า มาแล้ว
เดี๋ยวมันจะเย็นก่อนเด้อนี่สดเลยสดเลย
อืมเดี๋ยวก็นอนพักผ่อนก่อน
บ่เปรี้ยวป่ะ
พอดีความเปรี้ยวความยัง หนุ่มนวลนี่แหละ
อืม
เป็นไงครับผม
ไม่ค่อยเกี่ยวเลย
ผสมมาได้
ของหน้าเลย
แต่ยังว่ากลางๆงาน
คือปวด
มาครับไปที่นี่
น้ำปลาด้วย
อยากลองกัน เดี๋ยวกินแบบ
จับเลยคนอ้วนคนอ้วนน่ะเนื้อเยอะ
<laughs> นี่ครับชอบเลยนี่ครับเมนูนี่แล้วก็มีจิ้มไปที่นี่ครับรอบนี้ เจียวแบบใส่น้ำต้มปลาคอ
มีหางวัวด้วยตอนแรกว่าจะซื้อหางวัว
ครับมาก สุดยอดครับนี่เลย
กินเนื้อไหม ไม่ค่อยกิน
ถ้าเป็นจุเขาเอิ้นยังว่า จุครับบางทีเขาเอิ้นจุตอนนี้แหละแซ่บเลย
อร่อยไหม
ถ้าเป็นพวกหางวัวต้องต้มครับ
แต่ตอนนี้มีหางวัวนะไอ้เนาะ
อันนี้มันจุได้เลยครับนี่อันนี้จุได้เลยแซ่บครับ
หางวัวนะแม่งโคตรน่ากินเลยอ่ะ
โอ้ยเจียวนะสุดยอดเลยเข้ากันมาก คำครับผมเยี่ยมมากเลยเมนูนี้ แต่ว่า หันแม่เขาสวดน้ำแล้วก็จำแก้วนี่เขากันด้วยกันงาน
แก้วที่สมเลย
ครับบรรยากาศ เป็นการต้อนรับพี่จอยส่งกลับบ้านพร้อมครับมื้อนี้นะครับ
เดี๋ยวจับเนาะ
<laughs> ครับครับครับผม
อืม
ขอบคุณ โม บอย อยากมาเล่นน้ำโดนหรอครับผมปากกำลังใหญ่มาสั่นเดี๋ยวส่วนน้องเอิญมากควายสู้กิน
มันไหนนะพี่บอยนะกลับมาแล้วมันหยุดอ่ะ
อืมพอดี
สุดเลย
จัด
มาลองเบิ่งครับรอบนี้
มันหยุดเนาะ
แค่นี้นะครับต้องเติมถ้าน้ำบดชอบก็ เติมน้ำปลาครับ หมกเน่าแซ่บพวก
ไม่ถูกปากเลยบอก
แซ่บมาก
เวลากินเบียร์ไม่ชอบกิน ไม่กินกับแกล้มแค่นั้นนะ
กินรสเดียวกันเลยหรืออีกน้อยในการ เมี่ยนข้าวเหนียวมาเพื่อน
อืม
มาอย่าคุยอันนี้นะ <laughs> พี่หลี ใส่เลยมันกับแก้มตอนนี้
โอ้โคตรชอบมาตองเลยนะคะโอ้ให้แม่
เอ อ ขันลาบเหนียวหมดตองมันต้องมีข้าวเหนียวครับผม
แต่ไม่ค่อยอยากกินดิบ
เฮ้ย แม่นอีหลีหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงครับผมเพราะว่า มันจะม้วนดากเราจุดๆนะ
อร่อยปากลำบากอยู่
<laughs> แต่เป็นนี่ครับเพื่อนบ้านกินมากทีลีครับผมลำเหนียวบะตองต้องตำสดๆครับผม
โอ้ยเจ้าบอก
มันเยอะ แซ่บ หอมข้าวคั่วแบบโคตรดีเลย
แม่คั่วเองเลย แกจะไม่ชอบซื้อนะ
กินกับผักกระเทียมน้ำประกอบเพื่อน
แกชอบคั่วเอง
ไม่รู้แบบ สุดดีครับผม ซุกดิบ่สนใจเลยผมบอกเลยแบบ มันตำได้ผู้ใดเฮ็ดติดบ่ต้องห่วงครับผมนวล
ต้องตำยังไงต้องตำยังไง
หอมครับสุดยอดมาก
โบ๊ะขอโทษ
เฮ็ดยากเมนูนี้แล้วก็แซ่บมาก ละมุน
หนัง
มาที่นี่
ลองทองก่อนเด้อ สวยเลย
<laughs>
หนังน่าจะย่องที่กินโลด
มันลาบปลาตองครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะเป็นขัว สุกแล้ว มันเข้มข้น
เอาของน้ำกันกับคุณหลีประจานะคะ
คิดว่า
มาเก็บมาอยู่เนาะ
อืม
เนาะมาอยู่
มาเก็บอ่ะ
พี่เกมมาเลยครับผมเราเมื่อกี้พี่เกมแบบชิม
เมื่อคืนย่างเก็บถ้าวัวตรงให้ย่างเนี่ยย่างปลูกเองนะ
โคตรแซ่บเลยครับผมมื้อนี้
อืม
บอกเลยว่าผมมักที่สุดกับอันนี้แหละครับ
ทุกคืนปาร์ตี้ทุกคืน ลิ้นฟ้า
เอาละชิมหน่อย มา
แล้วก็เมื่อคืน
แล้วนะ สาวชิมตามที่หลังครับผมน้องๆ
ไม่มานะมาก็เดินมาผ่านมาเมื่อไหร่ก็แวะมา
เข้ากันเลยบัดที่นี่มีหลายที่หนึ่งเลยเมนูนี้มากที่สุดเลย
ไป ไม่ได้มา
แต่หลังเริ่มแพ้ลาบป่าว่ะลาบป่าโคตรแซ่บเลยตอนนี้
ไปมาเล่น ลูกจะเด็กหน่อย
สุดยอดอันนี้
เด็กน้อย
มัน
แมนมันกับแก้มที่ดีเลย
ใช่ไหมเด็ก
ยอมรับเลย
น้อยมาก
นี่ก็อันนี้ครับนี่นี่ว่าโอ้ย
ก็
พักหนึ่งมันก็เหลือ
แล้วก็เมื่อคืน
แต่เมื่อกี้นี่กินอันนี้แล้ว
เวลาไหน สามเสี่ยว
คือบ่ออกกินกับลาบป่านี่
คนไหน ก็สนุกแต่ว่า
มันมีผักอันนึงอยู่มันไม่เข้ากันมากเลย
มันมี คนมา
กินแต่หมักลิ้นฟ้าแล้ว
ผักดินฟ้ากับแมนอยู่แต่ว่ามันยัง
บอกว่า ลวนลาม
บ่เข้าปานใด
เหรอ
นี่เลย
ใช่ บอกไอ้นุไอ้นุไอ้นุช่วยแน่
มาครับโอ้ ขัวแล้วก็จังนัวก็จังอัน ที่หลีเลยนัวแล้วก็เข้มข้นขึ้นมาเลย คนละแบบก็แบบนี้ครับแต่แบบนี้แบบหวยสุดยอดแต่ขัวแล้วมันคือจัง แซ่บมาก
เป็นเพื่อนของเขา
ยอมรับเลย
เขานั่งกิน ด้วยกันแต่ว่าเราทำอะไร
แซ่บ ให้บอกตรงกับมันคนละลิ้นกับอันแม่อยู่บ้านรสชาติเดียวกันแต่ว่าอยู่นี่ เครื่องคือหลายกว่าของแม่เฮ็ดอยู่แม่เฮ็ดง่ายๆแต่แซ่บเพื่อน แต่นี่บ้าอีหลี แต่คิดฮอดพ่อคิดพ่อผักที่เขากับลาบป่าจำบ่ได้
ลงไป วางข้างล่าง
หมูจำได้แล้ว ใบผักกระเดาอ่อนๆครับผมเอาไปเผาไฟคือใบ
เปี้ยง
แบบเฟี้ยงกันเลยครับผมนั่นแหละ
อย่ามอง
กับข่าอ่อนผมบอกนี่แหละผมมาที่คือนี่แหละ ข่าเป็นหัวแล้วก็
ดำ
เอาแต่อ่อนๆแบบที่มันหอดลำมันครับแล้วก็
ดำ
หนึ่งก็ได้แต่เผาไฟที่สุดเลย
ออร่า
กัดกับ
มา
เคยกินปะ
ออร่า
เคยด้วยขาวันน่ะ
นั่นแหละบอกเลยข่าเผาไฟครับผมลิ้นฟ้ากับสุดยอด
หั่นแล้วไปแช่น้ำปลาเด้ แช่น้ำปลาก็ต้องแช่ผักกระเดาละ
คือไปเที่ยวนะ
แต่บะเขือคืนก็ยังแซ่น้ำปลาได้เสยเนาะ
แซ่บด้วย
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดเลย
เออ พ่ อจอยอ่ะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยครับผม
คือเขาเที่ยว แล้วก็
แต่ยืนยันเมนูความแซ่บไปก่อน
ไป
แต่อันนี้ก็สุดยอดครับผม
ไป
มาลองกันอีกก่อนทันไปที่นี่
ไปอะไรนะ
อันนี้ต้องแบ่งปันนี่ครับนี่พุ่งปลาคอนี่คือ number one ของงานเลยนี่ครับนี่
เกาะไหนเชียงรายเหรอ ช้าง
มาแล้วก็
ไม่ใช่ ก็ว่าอาทิตย์หน้า
ขึ้นมาก่อน
วันเกิดลูกสาวพ่อก็อยากพาไปเที่ยวไง ก็
ใบประคามอ่อนพร้อมครับ
ทำแต่อีพ่ออะไร
ครับพุงมันขึ้นมาแล้ว
เกาะช้างเกาะพีพีนี่แหละเกาะเสม็ด
เสร็จทุกมา
เอาชิมแซ่บให้เพื่อนเลย
ไม่หรอกแต่ว่าก็ ไปก็
แต่นี่ใส่อ่อน
แล้ว สั่งชุดก็ยังไง
แต่นี่ใส่อ่อนครับผมที่เด็ดด้วยกัน
อย่าง
ไปลง
เฮ็ดจังได๋สิได้น้ำจิ้มพร้อมเพื่อน
บ้านพี่หนุ่ม
เนาะ
ค่ะ
ต้องราดน้ำจิ้มจักหน่อยสุดยอดนะ
รอแล้วก็รออีก
มี
ส่วนไม่
มีมี
สอนไหม มานะครับ อันนี้แจ่วแซ่บดีครับกินกับมัน ต้มปลาสุดยอดกินกับมัน จูดังวัวสุดยอด
ต้องแก้วขมเนาะ
งาน
แซ่บอีกแบบนึง
นะจนครับผมกินกับข้าวดีๆ
ไม่เป็น
แตง เยี่ยมมาก
ผมพอดี
ผม
สุดยอดเลย
ผมลำ
ที่หนึ่ง
ลำ
ยอมเลยครับผมสดน้ำไม่เบื่อเลยบนที่นี่
เอา
เจอยอดไปแล้ว
เยี่ยมมาก
ยังไงต่อ
แซ่บครับผมสุดยอดจริง
น้ำ
ฝนตก น้องมิวไปปักตะไคร้ตอนฝนตกฝนหยุดบ่ครับ
ไม่ตกธรรมดานะท่วมเลย
<laughs>
จากว่าสิตกค่อยๆท่วมเลย
แสดงว่าบ่ซิง
บ่แม่นอีโอเป็นคนปัก อีโอว่าเป็นก่อ
พายุ
เป็นก่อ
เข้าเลย
โอเคครับผม ชิมอันนี้บ้างนะครับ น้องมิวแซ่บไปด้วยครับนี่
กินบ่เป็น
อ๋อ
เขาจะถ่ายคลิปก็แกล้งกินหมูอร่อยอูมามิก็ได้ไหม
นะครับ
อีกาเหมาะขนาดเนี่ยพูดดิ เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ทำแบบว่าน่ากินแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
จิ้มจะบ่ครับจิ้มไหม มาครับตรงนี้แซ่บเลยนี่หนังกรุบกรุบ กระดูกอ่อน มือต้มน้ำให้มือนี้ นี่ครับโอ้ยชื่นใจเลย เยี่ยมมาก
กินไปเลย กินไปเลย
แซ่บแซ่บคอครับผมต่อใส่เบิดแล้ว
โอ้ฝนตกหนักมากเมื่อกี้เปียกมันหมดเลยอ่ะโอ้ยไปตลาด
ตัวใหญ่เลยนี่ครับ
ด้วย ขอโทษ
เปียก ไม่เป็นไรค่ะ
ด้วย
ตัวอุ่นอยู่แล้ว
แซ่บมาก